สาววัย ยี่สิบหก อยู่ในช่วงดูแลตัวเองกำลังลดน้ำหนักเสียชีวิตกระทันหันหมอพบสาเหตุเพราะอาหารที่กินทุกเช้าเรื่องราวนี้กำลังได้รับความสนใจอย่างมากในสื่อสังคมออนไลน์ของเวียดนามนะคะเมื่อมีรายงานกรณีของหญิงสาวอายุ ยี่สิบหก ปีรายหนึ่งค่ะที่เธอเสียชีวิตอย่างกระทันหันแต่สาเหตุการเสียชีวิตและอาหารที่เธอกินเป็นประจำก่อนที่เธอจะเสียชีวิตนั้นน่าสนใจมากวันนี้ข่าวเด่นข่าวเด็ดจะพาเพื่อนๆไปดูเรื่องราวของผู้หญิงคนนี้กันค่ะผู้หญิงคนนี้นะคะเธอกำลังลดน้ำหนักชนิดที่ว่าแทบไม่กินเนื้อสัตว์เลยกินแต่ผักหรือธัญพืชทุกวันซึ่งอาหารเช้าที่เธอมักจะรับประทานเป็นประจำก็คือโจ๊กคู่กับชาเผือกหรือซีเรียลและเพียงสองเดือนการลดน้ำหนักของเธอก็เห็นผลทันตาค่ะแต่ทว่าไม่นานหลังจากนั้นนะคะขณะที่เธอกำลังกระโดดเชือกออกกำลังกายอยู่ที่บ้านค่ะเธอเริ่มรู้สึกปวดหัวอย่างรุนแรงและเธอได้หมดสติไปสามีของเธอเป็นผู้มาพบและรีบนำตัวเธอส่งห้องฉุกเฉินทันทีค่ะซึ่งผลการตรวจพบว่าเธอมีเลือดออกในสมองและต่อมาเธอก็เสียชีวิตเนื่องจากการเสียเลือดมากเกินไปค่ะหลังจากการเสียชีวิตของเธอนะคะคุณหมอได้รู้ข้อมูลเกี่ยวกับนิสัยการทานอาหารของเธอค่ะซึ่งคุณหมอพบว่ามื้อเช้าที่เธอจะรับประทานเป็นประจำก็คือโจ๊กไข่เค็มหรือไข่เยี่ยวม้าเธอทานคู่กับปาท่องโก๋ด้วยซึ่งเป็นหนึ่งในสาเหตุที่ทำให้เธอเสียชีวิตได้ง่ายนั่นเองคุณหมอได้อธิบายนะคะว่าโจ๊กถือเป็นอาหารเช้ายอดนิยมที่สุดเมนูหนึ่งแต่ส่วนผสมบางอย่างอาจไม่ดีต่อหลอดเลือดซึ่งไข่เค็มไข่เยี่ยวม้ามีสารตะกั่วเป็นโลหะหนักและมีคอเลสเตอรอลที่สูงมากหากรับประทานเป็นประจำหลังจากผ่านไปสักระยะหนึ่งจะทำให้หลอดเลือดหดตัวและส่งผลให้หลอดเลือดแข็งตัวได้ง่ายด้วยทั้งนี้ในส่วนของปาท่องโก๋ก็เป็นอีกหนึ่งสิ่งที่มักจะถูกนำมาทานคู่กับโจ๊กค่ะแต่การทานเข้าไปก็เหมือนเพิ่มการอุดตันของหลอดเลือดไขมันจะเพิ่มความหนืดของเลือดและทำให้หลอดเลือดอุดตันเพิ่มความเสี่ยงต่อภาวะหลอดเลือดแข็งตัวอีกด้วยค่ะขอขอบคุณข้อมูลจาก thainewsonline ดอท คอม ขอบคุณค่ะ